อ๋อโอเคก็ที่หลักๆก็เรียนต่อแพทย์ฉุกเฉินใช่ไหมคะแล้วก็นอกนั้นก็เป็นถ่ายรายการนะคะมีรายการเรื่องจริงผ่านจอสกู๊ปด้านสุขภาพของช่องบางอ้อทีวีแล้วก็มีสารคดีเฉลิมพระเกียรติเจ้าฟ้าของแผ่นดินทางช่อง 5 แล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเรียนแพทย์ช่วงนี้เรียนหนักหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เรียนช่วงนี้เรียนหนักหรือเปล่า
เรียนหนักมากเรียนหนักมากเลยก็ตอนนี้กำลังจะจบปีที่1แล้วเรียนต่อทั้งหมด3ปีค่ะ
แล้วแบบนี้การเรียนกับทำงานในวงการด้วยอย่างนี้เราเหนื่อยบ้างไหมคะ
ก็ต้องเหนื่อยมากเป็นพิเศษอยู่แล้วค่ะเพราะว่าปกติเนี่ยก็คือเรียนตอนนี้คือเป็นการทำงานแหละทำงานเป็นแพทย์ประจำบ้านอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็พอมีเวลาว่างจากการเรียนที่โรงพยาบาลหรือว่าที่เรียกว่าทำงานนั่นแหละก็จะมาหาเวลาว่างมาทำงานในวงการซึ่งก็แทบจะเต็มทุกวันเลยค่ะ
อย่างนี้คนไข้สาวๆแบบอยากหาคุณหมอเจี๊ยบเยอะไหมคะ
โอ้ไม่หรอกเพราะไม่มีใครอยากไม่สบาย
เออ
<laughs> ดีแล้วคนไม่สบายแบบอย่าไม่สบายกันเลยค่ะทุกคนมีสุขภาพที่ดีดีกว่า
แล้วทั้งเรียนหนักแล้วก็ทำงานหนักเงี้ยมีแบบเรื่องหัวใจอย่างนี้แบ่งสัดปันส่วนยังไงบ้าง
อ๋อก็ไม่เพราะว่าช่วงนี้ก็หลักๆแค่ขอเวลานอนก็พอแล้วค่ะช่วงนี้กำลังจะแปลงร่างเป็นหมีแพนด้า
กับพอลลี่ล่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อก็เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเหรอ
ใช่ใช่
ตอนนี้ยังสนิทกันไอ้นี่เหมือนเดิมหรือเปล่า
อ่า
ใช่อุ้ยยังไม่ได้ทะเลาะกัน
อืม
เป็นเพื่อนกันอยู่
เรายังเจอกันบ้างไหมยังมีแบบ
เจอก็เดี๋ยวนัดไปกินข้าวกันอีกค่ะไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าทุกคนมาให้กำลังใจชื่นชมกันมากกว่า หนุ่มๆก็ไม่มีนะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีบ้างแต่ตอนนี้คือไม่เห็นมีใครเข้ามาจีบอะไรเลยจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ
ถ้ามีหนุ่มๆเข้ามาเราแบบเปิดใจไหม
ก็ต้องดูว่าเข้ากับเราได้หรือเปล่าคือเราบอกแล้วว่าไม่ใช่คนปิดกั้น
ตอนนี้หลายคนมองเหมือนเราปิดโอกาสหรือเปล่ากับความรักอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
มันเรากำลังปิดโอกาสเรื่องความรักของเราหรือเปล่า
ไม่
สรุปนี่เราชอบทั้งผู้หญิงหรือว่าชอบทั้งผู้ชายอย่างเงี้ยเรียกว่าไง
นี่ต้องรอดูในคอนเสิร์ตเดี๋ยวไปเฉลยที่นั่น
อ่า
เดี๋ยวเสร็จพี่ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะ ขอลงเลยนะคะ
เจี๊ยบจ๋าขอพี่หน่อยนะหนึ่งสอง